โยให้ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ KUNMARKนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง add-on นะครับ ใช่สอนวิธีการลง add-on ก็ถ้าผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับผมอย่างแรกเราก็เข้ามาในแอป RS File Explorer ก่อน ใช่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปหรือว่า description นี่แหละจำไม่ได้โอเค อย่างแรกก็กดมาที่ที่เก็บข้อมูลภายในนะฮะ แล้วให้กดตรงดาวน์โหลด ปกติของทุกคนเนี่ย เวลาดาวน์โหลดมาปุ๊บ มันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าผมย้ายไฟล์มาที่ Add-on เพื่อที่จะทำให้มันง่ายขึ้น ใช่ ผมจะได้สอนง่ายขึ้น จะมาสอนอันแรกนะฮะ ที่มันเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า .mcpack ถ้าดาวน์โหลดมาปุ๊บแล้วมันเป็นแบบนี้ให้ทุกคนกดเข้าเลยเลยนะครับ มันจะทำการอันนี้ให้อย่างอัตโนมัติ อันนี้ให้คืออะไร มันจะทำการลงให้อย่างอัตโนมัติเลย พอเข้าเกมไปปุ๊บ มันจะขึ้นไฟล์ started อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเข้าให้ดูแล้วกันเนาะ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามามันก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ import started ปัง มันเขียนว่า fail to import เพราะว่าผมลงไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวจะไปสอนวิธีการอันต่อไป ใช่ อันต่อไปจะเป็นไฟล์แบบนี้เลยนะครับผม มันจะมีคำว่า zip อยู่ข้างหลัง เห็นไหมคำว่า zip อันเนี้ย โอเค ให้ทุกคนกดค้างนะครับ กดค้าง แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ลบคำว่า zip ออกครับ จะพูดอะไรมาก ดูนะฮะ ถ้าข้างหน้าตรงนี้เป็นคำว่า mcaddon ให้ทุกคนเขียนว่า mcaddon ตามมานี้เลย ใช่ แต่ว่าถ้ามันเป็นคำว่า mc pack มันจะมีให้นะทุกคนก็เขียนตามไปเลยว่า mc pack แต่ว่าต้องลบคำว่า zip ออกก่อน แล้วเราก็กดเข้าไปเลยปึ๊บ ไม่ใช่ ไม่ได้กด reset ก็กดเข้าไปเลยก็กดเข้าไปเลยอะเนาะ ผมขี้เกียจกดเข้าเนาะ น่าจะรู้กันอยู่แล้ว โอเค วิธีต่อไปก็คืออะไร มันจะเป็นยังไงนะ เป็น behavior กับตัว resource pack ใช่เดี๋ยวจะสอนว่าลงยังไง โอเค วิธีนี้ก็คือวิธีการลง behavior กับ resource pack ปกติทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ปกติสิ ถ้าใครโหลดมาแล้วเป็นไฟล์อย่างนี้ก็ให้กดลงได้เลย ใช่ กดลงได้เลย แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งนะ สมมติว่ามันเขียนว่า เดี๋ยวนะ กดเปลี่ยนชื่อ ไม่ใช่เข้าเกม แต่ว่าบางคนมันจะเป็นไฟล์ zip ให้ แบบนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนกลับไปก่อน zip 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 โอ้ เสียงรถผ่าน นี่ มันจะเป็นไฟล์ zip อย่างนี้นะ ถ้าทุกคนเปลี่ยนเป็น MC ADDON หรือว่า MC Pack ก็ให้ลองก่อนว่าถ้าเปลี่ยนเป็น MC Pack แล้วยังไม่ได้ ก็ลบคำว่า MC Pack ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า MC Add-on แบบนี้นะ ลบคำนี้ไป สมมติว่ามันคำว่า MC Add-on เข้าไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็น MC Pack แทน PACK สิแบบนี้แทนเนาะ ก็ลองดูว่าถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยมาเปลี่ยน โอเคเนาะ เปลี่ยนเป็นไป MC ADD ON แค่นี้เอง ง่ายไหม ง่าย เสียงรบกวนละ โอเคเริ่มมีเสียงรบกวนละ โอเค งั้นก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็สำหรับใครที่งงก็จะมาสอนใหม่อย่างละเอียดและเข้าใจ ใช่ ต้องเข้าใจกว่านี้ ไม่ต้องพูดอะไรก็ช่างมันเถอะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วย ใช่ กดติดตามไปแล้วครับ บาย เดี๋ยวก่อน บอกวิธีการลงในแอปนั้นไปแล้ว แต่ลืมบอกวิธีการเขาเรียกว่าวิธีการอะไรนะ วิธีการเปิดการใช้งาน ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรไงแบบพูดก็ไม่ชัด เดี๋ยวก็ทำตามนั้นแล้วกัน ให้เอ้ย หมาร้องหมาเห่าอะไรวะ กด play นะฮะ แล้วกดสร้างโลก แล้วกด Create New World ให้เลื่อนลงมา มันจะมี add-on ที่เราเพิ่งลงไป ใช่ไหม ใช่ ถ้าใครลง behavior ด้วยก็กดลง behavior ดู ใช่ ส่วนวิธีการเปิด เปิดยังไง ทำไมต้องเปิดกระดกลิ้น จังมัน ให้เลื่อนลงมาตรงคำว่าเกมนะฮะ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงคำว่าอะไร อ่านไม่ออกอะ่ะ เออ กดไปเปิดให้หมดเลยนะ เปิดให้หมด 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 ใช่ แล้วก็เปิดให้หมดนะ มันไม่มีผลอะไรหรอกก็เปิดไป จริงๆก็มีผลนั่นแหละ ถ้าทุกคนไม่เปิดมันก็บาง add-on มันจะลงไม่ได้ มันลงได้แต่ว่าเขาเรียกว่าไงอะลงได้แต่ว่าใช้งานไม่ได้ ทุกคนต้องเปิดหมดทุกอันนะ ใช่ แค่นี้แหละ ส่วนวิธีแบบเขาเรียกว่าไงนะ อยากลงแบบไม่ต้องแบบสร้างโลกใหม่ ก็กด setting แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็กดตรงคำว่าตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยกดไป แล้วกดใส่ปกติเลย แค่นี้แหละ ก็จบละ จบจริงๆละ
Bottle full of bub. I got what you need if you need to fill a buzz.